สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เอา อโกนีม่ามาฝากค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็โตมาอีกระดับหนึ่งค่ะ จากต้นน้อยๆเพื่อนๆอาจจะเคยเจอ ที่ถ่ายคลิปไปก่อนหน้านั้นอาจจะเคยเจอหรือเคยเห็นนะคะเพื่อนๆต้นใหญ่แล้วค่ะเพื่อนๆต้นใหญ่แล้วก็งาม อันนี้คือต้นหว้านะคะ ต้นหว้า ต้นหว้าบ้านเฮานะคะเพื่อนๆ ใบบักม่วง งามก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆค่ะ งามบ่ค่ะทุกคน งามเนาะ สีสวยค่ะ แดงเขียวชมพู ใบนี้แดง แดงสวยเลยค่ะ หลงไหลในใบค่ะ โอ้ยใบนี้แดงหมดเลยค่ะเพื่อนๆ ใบนี้แดงหมดเลย แดงหมดเลยค่ะอันนี้ ใบนี้ยังเขียว อันนี้เขียวชมพู สวยค่ะเพื่อนๆ อันนี้แดง สวยค่ะเพื่อนๆ นี่ก็แดงสวย สวยค่ะ อโกนีม่าสวยมากๆเลยค่ะ สวยค่ะเพื่อนๆ ดูจังใดก็งาม ดูจังใดก็ สบายตาจังใดก็สวยค่ะ ใบก็สวยในตัวค่ะเพื่อนๆอโกนีม่า ก็ตระกูลบอนเหมือนกันแล้วค่ะ บอนสีของอโกนีม่าสวยค่ะ สวยมากค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณมากมายนะคะเพื่อนๆที่มารับชม มาติดตามคลิปมาดูคลิปให้ ขอบคุณมากมาย ที่แกไปซ่านี่เราอย่าว่ากันนะคะจะไปชัวร์ค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่มารับชม ฉีดวัคซีนกันหรือยังจ้า ยายแก้วก็ย่านคือกันค่ะฉีดวัคซีนแต่ว่าก็ต้องไปฉีด ย่านวันที่28นี้ยายแก้วจะไปฉีดวัคซีนแล้วค่ะเพื่อนๆ เอาใจช่วยหน่อยเด้อย่านค่ะเพื่อนๆ ทุกคนอาจจะบ่ย่านยายแก้วย่าน ยายแก้วย่านวัคซีน ยายแก้วย่านวัคซีนค่ะเพื่อนๆ สวยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ใบนี้แดง ใบนี้แดง แดงทั้งใบเลยค่ะ อันนี้ แดง ดูใต้ใบดิ ใต้ใบก็เป็นสีชมพูค่ะเพื่อนๆ ใบนี้แดง มีขีบเขียวน้อยเดียวเอง นี่แดงทั้งใบเลยค่ะเพื่อนๆ สวยค่ะ สวย สวยมากเลยค่ะ สวยจริงๆ หลงใหลในใบของอโกนิมาค่ะเพื่อนๆ สวยค่ะ สวยจริงๆ ดูอันนี้ยิ่งสวยค่ะเพื่อนๆ สวยจริงๆ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่มารับชม ขอบคุณมากมายค่ะ ผู้ใดที่ชอบอโกนิมาน้ำกันตระกูลบอนสี เห็นแล้วต้องชอบเหมือนกัน ใครที่บ่ชอบก็ต้องชอบค่ะ <laughs> ไม่ชอบก็ต้องชอบ คนที่ชอบก็ต้องชอบเยอะๆ <laughs> ดูได้ก็ต้องดู ดูไม่ได้ก็ต้องดูนะคะเพื่อนๆ <laughs> เพราะมีคลิปที่ลง <laughs> เพราะมีคลิปที่ลงค่ะเพื่อนๆค่ะ <laughs> เอาหยังมาให้เบิ่งก็ต้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เขาสิว่า เฮ้ย เขาสิว่าคนบ้าแล้วนั่งเว้าอยู่ผู้เดียวค่ะพี่น้อง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะเพื่อนๆที่มารับชม เจอกันคลิปหน้าค่ะ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนขอให้ทุกคนรวยๆค่ะ ไปมาเก็บเหรียญนำกันค่ะพี่น้องมาซอยกันเก็บเหรียญเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ